สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋ง เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง เกิดหยังขึ้น นักแสดงเรื่องนาคบรรพ์นะครับพี่น้อง มาหาอีหล่าถึงหลังเวทีครับพี่น้อง เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง คนเฮานะว่าแบบเวลาแบบโด่งดัง เวลาแบบได้มีชื่อเสียงแล้ว ไผๆก็อยากมาหาจังซี่ล่ะครับพี่น้อง เพื่อสิได้ บ่น่าเชื่อว่ามื้อนี้สิได้เห็นอีหล่ามาเว้าเรื่องนาคบรรพ์เนี่ย แม่นบ่พี่น้อง ที่หนังเรื่องนี้เนาะ ที่เคยเพิ่งฉายไปได้ 3 มื้อ แต่กลายเป็นว่ามื้อนี้ได้มาหาอีหล่าหลังเวที โอ้ย ภูมิใจกับอีหล่าหลายครับพี่น้อง ตอนนี้ไผๆก็อยากมาหาอีหล่า ไผๆก็อยากจ้าง อยากสิไปให้อีหล่าไปเล่น อยากสิให้อีหล่าไปแสดงนำซี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ความดังของอีหล่าของมาจากหยังครับพี่น้อง มาจาก FC ครับ ที่คอยฮักคอยสนับสนุนอีหล่า ที่คอยเบิ่งแนมตาม ตามอีหล่ามาตลอด เพราะว่าสังเกตแล้วไปไสก็ตาม มีแต่ FC แบบตัวยงเนาะพี่น้องเนาะ FC ตัวยงคือผมเนี่ยคือคนหนึ่งล่ะครับพี่น้อง ที่คอยติดตามคอยเบิ่งอีหล่ามาตลอด ที่คอยแย่งกับเพราะความฮักของเฮาล่ะครับพี่น้อง เกิดหยังขึ้นก็บ่ฮู้คือกัน เป็นหยังเฮาถึงฮัก เป็นหยังเฮาถึงติดตาม นี่แหละครับพี่น้อง เฮาต้องมาพิสูจน์อีหล่าให้ได้ในเรื่องหนังคายอ้อครับพี่น้อง ว่าคายอ้อต้องไปพิสูจน์ว่าเกิดหยังขึ้นกับเฮา เฮาถึงได้ติดตามอีหล่า ถ้าไผอยากฮู้อยากเบิ่งอยากในความจริงของเกิดขึ้นกับอีหล่านี่ ต้องไปเบิ่งคายอ้อครับพี่น้อง นี่ล่ะ คายอ้อนี่ล่ะสิไปเปิดเผยเรื่องอีหล่าเกิดขึ้นกับที่ว่าคือคนชอบคนฮักคนติดตามคนอยากมาหาจั่งซี้เนาะ แม้แต่หนังขนาดว่าหนังเรื่องนาฏบันเนี่ย ว่าสุดยอดว่าแบบเฮ็ดแสดงก่อนอีหล่าอีกซี้เนาะ แม้หนังก่อนเรื่องคายอ้ออีก แต่กลายเป็นว่าต้องมาหาอีหล่าเพื่อหาคน FC อีหล่า เพื่อสิเชิญชวน FC อีหล่าไปเบิ่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเฮาก็คอยไปสนับสนุนแหน่ครับ แบบคอยไปเบิ่งแหน่ครับพี่น้อง ใครมีพอมี บอกง่ายๆก็พอมีไอ้เงินมีทองนะพี่น้องก็คอยไปสนับสนุนคอยไปเบิ่ง แต่ส่วนเรื่องคายอ้อนะบ่ต้องย้านครับพี่น้อง เฮานี่ไปอยู่แล้ว จั่งใดเฮาก็ไปอยู่แล้วครับ คายอ้อเนี่ย ถึงสิบ่มีไผชวน สิบ่มีไผนั่น เฮาก็ไป 100% ครับพี่น้อง เพราะหยัง เพราะเฮาฮักอีหล่า เฮาอยากติดตามอีหล่า เฮาอยากเบิ่งอีหล่า อยากเบิ่งว่าเกิดหยังขึ้นกับอีหล่าที่ได้มีคนติดตาม ไม่ได้มีคนดัง มีคนหยังมาหาอีหล่าขนาดนี้ นี่แหละครับพี่น้อง เว้าง่ายๆนะ แม้แต่เห็นล่าสุดเนี่ย แม้แต่ สส. ยังแบบสนับสนุนคอยเชิญชวนให้คนไปเบิ่งไอ้คายอ้อครับพี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่าคายอ้อนี่ เห็นบอสโจเว้าไว้ว่า คันได้ 1,000 ล้านมื้อใดนี่ บ่ต้องย้านครับ คือง่ายๆก็คือว่าบอสโจเนี่ยสิบริจาค50ล้านครับพี่น้อง50ล้านบ่แม่นน้อยเด้อครับพี่น้อง ก็เลยกลายว่าใครๆก็อยากสิให้เป็นจังซั่นให้เป็นเรื่องจริงให้เป็นแบบให้โด่งให้ดังอีกแบบนั้นนะครับพี่น้องเนาะก็บอสโจว่าพร้อมที่สิบริจาค50ล้านให้คนที่แบบว่าบ่มีหรือว่าหม่องที่สิพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับพี่น้องเนาะนี่ล่ะคือความดีของบอสโจที่ได้เกิดขึ้นมื้อนี้เกิดขึ้นสู่มื้อนี่ก็เพราะเป็นหยังเพราะบอสโจ เป็นคนที่บริจาคเฮ็ดบุญมาตลอด ก็กลายวันว่ามาหามาเจออุ๋งอิ๋งอะนะครับพี่น้องมาเจออีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้ให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนที่มีบุญที่คอยที่แบบว่ามีมื้อนี้ก็ได้แบบว่านี่บอสโจคอยนำชูขึ้นมาให้เฮ็ดให้ FC ได้เห็นได้เบิ่งจนได้ฮักอีหล่าซุมื้อนะก็จังใดเฮาก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแยงคอยสนับสนุนไปนำกันนะครับพี่น้องเนาะว่าสิเกิดหยังขึ้นแน่ในซุมื้อ แม้แต่อ่ะเมื่อคืนนี่หรือว่าเมื่อวานเนี่ยนะพี่น้องที่ว่าอีหล่าไปเล่นในอยู่ไอ้ขอนแก่นเนี่ยนะแล้วก็คืนนี้ก็อยู่ขอนแก่นอีกอะพี่น้องสองคืนอยู่ขอนแก่นสองคืนครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็ FC จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ FC ที่มาหาอีหล่าที่มาเบิ่งนี่นะเบิ่งดิครับพี่น้องโอ้โหบ่น่าเชื่อครับเดี๋ยวนี้แค่ซาวเช็คอะคนก็หลายแล้วครับพี่น้องคนก็หลายแล้วบ่คือแต่ก่อนนะครับพี่น้องซุมื้อนี่แฮ่งคักแฮ่งคนแบบอยากเบิ่งอยากเห็นอีหล่าคักสุแฮ่งหลายขึ้นนะพี่น้องเนาะนี่ล่ะคือความฮักความแพงความน่าฮักของอีหล่าที่เกิดขึ้น ก็คืออีหล่านะเป็นเฮ็ดโตแบบซุมื้อนะครับพี่น้องเฮ็ดโตแบบบ้านๆคนหนึงเด็กบ้านๆที่บ่ได้ถือโตหยังที่บ่ได้คิดว่าเจ้าของโด่งดังอีหยังอะคือบอกง่ายๆไงแม้แต่ไผสิมาหานี่อีหล่าได้เข้าได้ซุคนครับพี่น้องอีหล่าบ่ได้แยกแยะอีหล่าบ่ได้ว่าโอนคนรวยคนดังคนจนจังซี่บ่อีหล่าบ่แยกแยะครับอีหล่าตีเสมอสุคนครับพี่น้องเสมอสุคนครับพี่น้องแม้แต่ FC ที่สิฮักอีหล่าดนแล้วอีหล่าก็ตีเสมอสุคนได้แบบว่าฮักสุคนนะครับพี่น้องที่มาหาอีหล่าที่มาเบิ่งอีหล่าสิเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะที่เฮ็ดให้ FC ต้องติดตามเบิ่งติดตามแย่งอีหล่าซุมื้อนะเพราะว่าความเป็นนี่แหละครับคือเอาง่ายๆก็คือเป็นแบบว่าเทพธิดาน้อย เมืองศรีสะเกษเลยครับพี่น้องนี่ล่ะหรือเจ้าหญิงน้อยหรือเจ้านางน้อยเจ้านางน้อยเมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องนี่ล่ะเว้าไปถึงว่าเรื่องเจ้านางน้อยล่ะก็คือมันมีประวัติแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันมีเรื่องเจ้านางน้อยที่เมืองศรีสะเกษเมืองขุขันธ์นั่นจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเกิดขึ้นเคยเว้าไว้ว่าตอนที่เสียชีวิตเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะว่าสิไปเกิดอยู่ไสก็ตามสิกลับมาให้ศรีสะเกษโด่งดังสิครับมาให้ศรีสะเกษได้มีชื่อเสียงซุมื้อเนี่ยจังหวัดศรีสะเกษเฮาก็ได้มีชื่อเสียงเพราะอีหยังเพราะอีหล่าครับพี่น้องนี่แหละคือไผๆก็คิดว่าอีหล่าคือเจ้านางน้อยเมืองขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องที่ฮักที่เพราะว่ามันบ่แปลกที่คนที่ฮักขนาดนี้มันบ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องที่คนเฮาทั่วโลกทั่วประเทศ ที่มาคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศสิมาฮักมาติดตามมาคอยเบิ่งติดตามเบิ่งอยู่ตลอดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แม้แต่ซุมื้อเนี่ยคนติดตามเบิ่งอีหล่านี่ มันก็หลายอยู่แล้วครับ จึงกันกับว่าไปหม่องใดเนี่ยบ่มีขาดทุนครับพี่น้อง มีแต่ได้กำไรขึ้น มีแต่เฮ็ดให้หม่องนั้นเจริญ เฮ็ดหม่องนั้นได้เจริญขึ้น ได้มีเงินมีทอง มีเศรษฐกิจดีขึ้นว่าซั่นเด้อพี่น้องเนาะ นี่ล่ะคือความฮักของอีหล่า ความที่คนเฮาฮัก ก็กลายเป็นว่าเพื่อมาคนที่มาค้าขายในงานอีหล่า ก็สิมาหาซื้อมากินนำเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนหลาย บางหม่องนี่ขายบ่พอครับพี่น้อง บ่พอกินของคนหลายเกินครับพี่น้อง คนหลายเกิน นี่แหละครับ มาจากไสครับพี่น้อง มาจากความฮักของที่เฮาฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ที่เฮาติดตามเบิ่งติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งซุมื้อเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าไปไสก็ต้องมีเศรษฐกิจดีขึ้นซุหม่องครับพี่น้อง จั่งใดก็ตามพี่น้อง อย่าลืมมาติดตามแท็กซี่หลงทางชาแนล มาคอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่เด้อครับพี่น้อง ผมก็สิมาเว้าเรื่องราวสนุกสนานเรื่องเกิดขึ้นกับอีหล่าซุมื้อให้พี่น้องได้รับฟังรับเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จั่งใดก็คอยเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามที่คอยมาคอยเบิ่งคอยแยงและคอยสนับสนุนกับพ่อฮักคนหนึ่งที่คอยติดตามอีหล่าคือกันนะครับพี่น้อง ด้วยความฮักความแพงนะครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ